EFM on TV ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ข่าวนี้ชัวร์แน่นอนค่ะ
ก็ไม่รู้อะครับ
มั่วและ
กลับมาต่อกันครับในช่วงนี้นะฮะ ติดค้างกันเอาไว้กับใบเตยสั้นเสมอหู
อืมนะคะเพราะจำกันถ้าเกิดจำกันได้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ คุณใบเตยกับคุณแมนนะคะเขาไปออกงานคู่ก็คือไปเดินแบบการกุศลคู่กันนะคะซึ่งวันนั้นก็
อ่าแล้วเขาก็แบบว่า เหมือนกับเดินเดิน
จับมือแล้วก็ถ่ายภาพด้วยกัน
เดินข้างกันเลยแล้วก็มีรูปถ่ายภาพแชะ
น้องหมาน้องหมาของคุณแมนไปด้วยอ่า
ใช่ แล้วก็สมมุติว่าคุณเป็นใบเตยใช่ไหมนะฮะผมเป็นแมน
ค่ะ อืม
เราสองคนรูปเดียวกันเลยนะ
อืมอืมอืม
คุณลง ไอ จี คุณ
อ่ะค่ะ
ผมลง ไอ จี ผม แต่รูปที่อยู่ใน
ค่ะ
ไอ จี ของใบเตยเนี่ย
อืม
ใบเตยขายาวมาก
ขายาวดูสวยสง่าเลย
อืม ขายาวผอมแบบดูแบบ
เออ
เป็นนางแบบแบบ
อ่าขาสวยโยยศวดีมาเองอย่างงี้
อ่า เอ๊ะทำไมรูปเดียวกันแต่มันไม่เหมือนกันวะ
อันนั้นน่ะสิเลยถูกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากๆในโลกของโซเชียลนะคะเพราะเอารูปกับรูปเนี่ยนะมาเขาเรียกมาเทียบเคียงกันนี้เลยนะว่ารูปของที่คุณแมนลงเนี่ยทำไมมันดูปกติขาสั้นปกติ
อืม อ่าเขาก็เลยเมาส์บอกว่าเนี่ยจริงๆแล้วทุกวันนี้สวยด้วยแอปหรือเปล่านะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปยืดขาให้ยาวอย่างเห็นได้ชัดเลยหรือเปล่าอ่ะลองมาดูซิว่าเขาพูดเรื่องนี้ว่ายังไงยอมรับไหมรวมถึงอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่เขาบอกว่าใบเตยเนี่ยเชื่อเรื่องดวงแล้วก็ถือคงถือเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนล่าสุดเนี่ยเก๋นะผมเพิ่งเคยได้ยินเขาบอกว่าเปลี่ยนชื่อ
เออ อันนั้นน่ะสิ ค่ะ อืม
Facebook แล้วก็ ไอ จี
พี่อ่านเขามีแต่เปลี่ยนชื่อกับเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ไหม
เสริมดวง อันนี้ก็ไม่รู้อาจจะมาแนวใหม่ไง
หรอ
ก็อยู่ที่ว่าไปเจอหมอดูทักอะไรแบบว่าอ่ะถ้าเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะมียอด follower เพิ่มอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปืได้ก็ไม่รู้นะอ่ะลองไปดูว่า
อ ม ค่ะ
ใบเตยว่าไง
ค่ะ
วันนี้แต่งหน้าอ่อนนะ
สวยสวย
ไม่ไม่ได้แต่งเองเลยค่ะ ถ่ายมาจากจอมอนิเตอร์ของช่างภาพจาก Volume Magazine
คือทำรู้สึกรู้สึกเสีย self ไหมเพราะว่าหลายคนเอาไปพูดค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เหมือนหลายคนก็บอกว่าไม่ปรึกษากันเลยลงรูปอะไรอย่างงี้
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะ เราเราเจตนาดีไม่ได้คิดอะไรมาก
กับเรื่องนี้พอเห็นข่าวเราขำๆหรือยังไงไหมใบเตย
ยังไม่ได้รู้เลยเพิ่งเพิ่งรู้
เออซีเรียสกับข่าวนี้ไหมคะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นอีกหนึ่งเจตนาดีๆ เพราะว่าดีใจที่พี่สาวสนิทมากๆได้แต่งงานมีชีวิตที่สุขสมเราเราก็อยากแต่งงานเราเข้าใจแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไร
แต่ว่าคนไปจับผิดว่าเขียนภาษาอังกฤษผิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแล้วค่ะ เราไม่ได้ทราบใบเตยไม่เคยได้ดูเพจหรืออะไรอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วหลังจากเรื่องต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อไอจีคะ
อ๋อ เคล็ดค่ะ แล้วก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต
อันนี้คือเราไปดูหมอมาหรือยังไงคะ
ก็เกี่ยวเกี่ยวกับด้านผลงานแล้วก็กำลังจะมีอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตค่ะ ก็เลยเปลี่ยน
ไป ใบเตยที่เราไปเปลี่ยนชื่อนี่คือเราดูดวงมาหรือยังไงอะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับที่พอเพจแอนตี้ใบเตยเกิดเยอะๆก็เลยไปเปลี่ยน
โอ้ยไม่เลยค่ะ ไม่เลย
อื
อื ม
อืมอยากรู้จังเลยจะมีอะไรใหม่ๆในชีวิต
แม่อาจจะแต่งงานหรือเปล่าเห็นมี
นั่นน่ะสิ เพราะช่วงนี้เป็นอย่างนี้พี่อั๋นก็คิดเรื่องนี้แบบเหรอ
เออ เออคุ้นๆอยู่เหมือนกัน
คือแบบจะมีครอบครัวใหม่ มีนามสกุลใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรหรือเปล่าเอออะไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนั้นนะคะแต่ช่วงหนึ่งน้องใบนี้เขาหายไปจากโลกโซเชียลอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันนะหลังจากที่โดนกระแสแอนตี้ใบเตยเนี่ยลุมลุมมาทำร้ายเธออะ
อืม ครับผม อืม ครับ
ตอนนี้กลายเป็นว่าลามไปด่าถึงกิฟซี่แล้วด้วย
อ้าวเหรอ
ที่ทำเพลงคู่กันอย่ามโนน่ะ
เออ เอาเข้าไปขนาดนั้น
กลายไปขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับผมอ่ะเขาว่ากันไปนะฮะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ
มันก็เป็นความเชื่อใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะ แต่สมมุติถ้ามีคนมาทัก แล้วบางคนมองว่ามันไม่ได้เสียหายและการเปลี่ยนชื่อมันก็ไม่มีต้นทุนอะไร
อืม
ก็อาจจะก็เปลี่ยนกันได้ป่ะเขาไม่มีอะไรนี่
อืมซึ่งตอนนี้ใบเตยเขาได้เปลี่ยน
อื ม
ไอ จี ของเขาว่าเป็นชื่อเรียวใบเตย
เมื่อก่อนเขาเป็นใบเตยอาสยาม
ใช
ถูกไหมเดี๋ยว่นี้ก็เป็นเรียวใบเตย
แล้วใบเตยของเขาเนี่ยไม่มี บี เอ ไอ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเป็น บี ไอ ที โอ อีวาย
อืม
เออตรงตัวงั้น
เพราะอะไรก็ไม่รู้เนาะหรือว่าแบบถ้าภาษาไทยยังบอกถ้ามีสระมีตัวนู้นตัวนี้
อ่ะ
อันนี้อาจจะแบบว่า
A ก็เป็นสระไง
ถ้ามีตัว A
เอออาจจะเป็นการากินีก็ได้มีอนุญาตให้มี A ตัวเดียวคำว่าเรียว
อ๋อเดี๋ยวนี้กาลกินีเรื่องของการสะกดเลยไปถึงภาษาอังกฤษแล้วเหรอ
มีน้องศึกษาเรื่องนี้มาอย่างดี
เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยนะ
มี
มีหรอพี่อันนึกว่ามีแต่แบบภาษาไทยห้ามใช้พยัญชนะตัวนั้นห้ามใช้สระตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เออเออ เออเออมันมีบางตำราที่มีน้องเคยเคย search หาในอินเทอร์เน็ตแล้วเออของนี้ไม่เชื่อลบหลู่นะ
ปวดหัวมาก อ่ะก็แล้วแล้วหนูเชื่อไหมอะ
เชื่อไหมอ่ะหนูเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรอย่างนี้หรอกพี่
เออพี่ก็ไม่ค่อยเชื่อ
ชื่อนามสกุลหนูก็ไม่เปลี่ยนพ่อแม่ตั้ง
เออ ใช่จริง ๆ นะฮะ ลองดูชื่อมันสิ
ชื่ออะไรนะ
ออนอานินอะไรนะ
พีรชาขจรพัฒน์
อืม คิดว่าคุณพ่อคุณแม่จะตั้งชื่อลูกอย่างนี้ในใบเกิดไหมฮะ
มากก็ดูสวยเพราะดีออก
ออนอานิน
เออ
อะไรนะ
ดูสวยเพราะพีรชาขจรพัฒน์เนาะ
เชื่อไหมว่าพี่พี่นั่งทำรายการกับหนูมาจะเป็นปีอะหนูพูดมาเนี้ยพี่ยังจำไม่ได้เลย
เออ
และไม่ใช่แค่ผมนะฮะ
<laughs>
มีเยอะมากที่ดาราหรือศิลปินหรือคนทั่วไปเปลี่ยนชื่อแล้วปัจจุบันนี้ไม่มีใครจำได้
เออ คิกคิกสารนังไงงานเยอะจะตาย
ก็คนเดียว
คุณอะไรนะคุณอะไรนะเอ่อคุณเมจิพิมพ์อสิพรอ่ะคักกิ่งรักคิกคิกสารนังเห็นไหมเราก็จำชื่อเขาได้เนี่ยงานก็เยอะเออ
อะไรนะ คิกกิ่งรัก อะคักกิ่งรักคิกคิกสารนัง อ่ะก็คนเดียวคนเดียว
หนูอิ่มอิ่มก้าวมหัศจรรย์
อ้าวแต่ถามจริงๆ ก่อนที่หนูอิมอิมจะเปลี่ยนเนี่ยคนก็รู้อยู่แล้ว
เออ เออ
และไม่แน่ผมว่าคนส่วนใหญ่ยังจำเขาว่าเป็นอิมอาชิตะมากกว่าอยู่
เอ อพี่ผัดไทยก็เปลี่ยน
อืม
ดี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 ชื่อนะ
เอออะไรอะไรก็ไม่รู้ว่าผมปวดหัวมากเลยหรือแม้แต่พี่ก๊อตไปยังเปลี่ยนเลยนะ
เออใช่นามสกุลไงแต่ชื่อกับอ่าชื่อเล่นของเขายังคงเดิมอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ไหม อืมอืมหรือบางคนเปลี่ยนแล้วนะฮะ
อืม
แต่ก็ยังใช้เหมือนเดิม ใครรู้บ้างว่า อ้อมสุนิสาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
เฮ้ยหนูรู้เพราะหนูไปเขียนใบลาแล้วเจอชื่อพี่อ้อมพอดี
เออ ถูกเขาเปลี่ยนชื่อไปหมดแล้ว แล้วมีมีช่วงหนึ่งนะเขาขอให้ไม่เรียกสุนิสาเลยนะ
<laughs> เออ เออเป็นชื่อใหม่
เขาให้เรียกว่าอ้อมสุขบุญสังให้เรียกอย่างนี้เลย
เออ
แต่มันมันไม่ได้เข้าใจป่ะมันมันเป็นชื่อนี้ไปแล้ว
ไม่ชินไง เออ
พลอยเชอร์มานเคยเป็นพลอยไลลาจำได้ไหมฮะแต่
พลอยไลลาอีกพักหนึ่ง
แต่ก็ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ออกจะ
ชีวิตก็ดี
ก็ดีแต่แรงใช่
เออเออ
<laughs> ถ้าเปลี่ยนอาจจะไม่แรงอย่างนี้ป่ะ
เอาเอาเขาไม่รู้ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันมีบางชื่อที่เขาบอกว่ามันมีผลต่อนิสัยเคยได้ยินป่ะอ่าผมเคยมีคนทักบอกว่าอ่ะลองเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ดูนะ
ค่ะ อืม อืม อืมอืม อืมอืม ค่ะ
เราจะใจเย็นลงเป็นอย่างเงี้ยอ่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่ารวยขึ้นงานมีแต่ว่ามันอาจจะแบบเป็นเรื่องของนิสัยใจคอเชื่อไม่เชื่อไม่รู้
เออเออ อืม อืม
แต่สมมติว่าถ้ามันไม่มีต้นทุนบางคนก็แค่
พูดแล้วหนูเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วพี่อั๋นจริงๆ
อืมแล้วเปลี่ยนแล้วดีไหม
ดีมาก พูดเลยตรงนี้
อืมเพราะอะไรจ๊ะ
ฮะ
สามีมาเลยจ้ะ
เพราะหนูเชื่อไง <laughs> มาที่ข่าวของผู้หนุ่มหนวดเข้มคนนี้สักหน่อยดีกว่านะคะไอ้หนวด
ครับผม
ไอ้หนวดนะคะ คุณบอยปกรณ์นะคะ
อืม
ล่าสุดค่ะ มีประเด็นไปสัมภาษณ์คุณบอยอย่างเงี้ยว่าแบบ อ้าว ถ่ายละครหงส์ด้วยกันนี่ นี่ก็ต้องเจอเจนนี่ใช่ปะล่ะ และเห็นรอยฟกช้ำดำเขียวที่ตัวเจนนี่บ้างหรือเปล่าเวลาถ่ายละครด้วยกันน่ะ
อืม อ้าวแล้วนี่อยู่ดีๆเจนนี่ประกาศว่าเขาจะไปอเมริกาอเมริกาเดือนหนึ่งอะปิดกล้องแล้วเหรอเธออะ
เออ อันนั้นน่ะสิ แล้วมีปัญหาหรือเปล่าล่ะตอนถ่ายอ่ะ
อ้าว ถ้ายังไม่ปิดอย่างนี้ก็ต้องเลื่อนหรือเปล่าอย่างนี้ยกกองเหรอฮะเอาไงตอบหน่อยสิแล้วนอกจากเรื่องเจนนี่แล้วเรื่องของตัวเองอะรอดไม่รอดฮะความรักอะตกลงยังไง
เออค่ะ อืม ไปถึงไหนละ เลิกไข่หวานไปแล้วไง
นั่นน่ะสิ
แล้วมีโอกาสจะแบบคบกับมากกี้ไหมล่ะ
นั่นน่ะแล้วตกลงตอนนี้ถ้าถามเรื่องความรักสภาพของจิตใจเนี่ยตอนนี้
เออ
happy หรือว่า very sad
แต่น้องว่าเขาก็คง sad แหละ เพราะเขาออกตัวไว้เยอะไง
อืม
แต่สุดท้ายก็เหมือนไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่ะมาดูซิว่าจะตอบเรื่องนี้ว่ายังไงครับ
ค่ะ
ก็ปกติดีครับ ช่วงนี้ก็ก็ทำงานช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะละครสองเรื่องด้วยแล้วก็อะไรด้วย
ชินกับความโสดหรือยังคะ
ก็แบบพอเราทำงานเยอะๆมันก็ทำให้เราแบบเหมือนกับว่ามีสมาธิอยู่กับงานมากกว่าอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
เลิกเฟิร์สไปแล้วเนาะ
ก็ก็ครับก็ก็โอเคครับ
หลังจากที่รู้ว่าไข่หวานโสดมีไฮโซหนุ่มหลาย ๆ คนรุมจีบน้องถึงแปดคน
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ
จะมีคุยกับน้องเขาไหมครับเรื่องนี้
ไม่ได้คุยเรื่องนี้เลยครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเป็นเรื่องจริงก็คือยินดีใช่ไหมครับให้แบบเขามาจีบน้องอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคือยังไงดีเรื่องก็ก็ก็เรื่องนี้ก็เป็นเป็นเรื่องหมายถึงว่าเป็นเป็นสิทธิ์สิทธิ์ของเขาอะไรประมาณเนี้ยครับ คือเราก็คือความแต่ความจริงคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่า ไม่ได้มีอะไร ตอนนี้กองก็เอ่อเหมือนกับว่า คือด้วยความที่บทมันยังออกมาไม่ครบด้วยครับ มันก็แบบยังไม่ค่อยได้ถ่ายอยู่แล้ว แล้วก็เอ่อมันมี sequence ที่ถ่ายโดยที่มีผมคนเดียวไปก่อนได้ค่อนข้างเยอะไม่เดี๋ยวก็ก็มีหยุดกองไปบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ว่ามีผลกระทบอะไร
อื
อืม
ม หลายคนจับตามองอย่างดีเจดาวคู่ขาของน้องเนี่ยนะคะ วันๆก็ไม่ค่อยจัดรายการนะคะพูดเลยตรงนี้ว่าเผือกพันทิปตลอด
เผือกเหมือนกัน
แล้วเป็นคนที่จิ้นคู่นี้กับมากกี้มากๆ
อืม
อยู่ๆวันนี้นะหันมาถามโดยที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย พี่พี่ว่าสองคนเนี้ยเขาต่างคนต่างโสดสักพักเขาจะมี spark กันไหม
อืม
ถามจริงจังมาก
คือของแบบนี้มันก็ไม่รู้หรอกอะไรอะไรมันก็เป็นไปได้แต่เพียงแต่ว่าเวลาถามถึงเรื่องนี้ที่ไรอ่ะเขามักจะตอบแบบ
เออ ค่ะ
ตอบแบบสุดเลยนะ
อืม
บอกไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ผมยังจำคำตอบนี้ได้เลย
เออ
ระหว่างผมกับมากกี้ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เราเป็นแค่พี่น้องและเพื่อนเท่านั้นครับเขาตอบสุดน่ะ
หนูพูดอย่างนี้ หนูพูดอย่างนี้กับดาวเหมือนกันดาวหันมาพูดอีกคำหนึ่งว่าไงรู้ป่ะ
อืม
พี่แต่เขาเข้านอกออกในในบ้านแบบสนิทสนมกันมากเลยนะ ดาวว่าเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเกิดเขาจะคบกับหน่อง ดาวว่าเขาคบกับบอย
แต่พูดตรงๆ
อืม
มันก็ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงผู้ชายทุกคู่ที่สนิทกันจะต้องคิดเรื่องชู้สาวเท่านั้นเสมอไปจริงป่ะ
ดาวบ้าดาราไง
เออมันก็มีบางคนที่แบบ เราอยู่ด้วยแบบเอ้ยเขาสวยทุกอย่างดีพร้อมทุกอย่างเลยแต่ว่ามันแบบเป็นน้องอ่ะ
เออ เออ
เอ อ
just friend กันไปอย่างงี้
อืมก็เหมือนหนูแบบอยู่กับณเดชน์แล้วหนูบอกว่าแบบ
ฮะ
ณเดชน์เป็นได้แค่พี่ชายอะไรเงี้ย
โอ้ไม่เลยไม่ไม่
เอาไม่เหรอ
ถ้าหนูจะพูดเลยว่าเขาคือผู้ชายในฝันของฉัน และฉันจะเอาเขาเป็นพ่อของลูกฉัน ไม่ต้องไปถามณเดชน์นะณเดชน์ตอบคนละอย่างแน่นอน
คอยดูหน้าพี่ไม่ต้องไปดูหน้าณเดชน์ขนาดหน้าพี่พี่ยังรับไม่ได้เลยขากรรไกรพี่ตีกันนะปับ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 
<laughs> พี่อ่าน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 อย่าทำลายความรู้สึกน้องขนาดนี้ แค่นี้ขอให้น้องฟินน้องน้องฟินก่อนน้องจิ้นอยู่ตอนนี้
คือน้องน้องถึงกับฟินเลยเหรอฮะ
เออ ฟินพอ
มันฟังดูใกล้ๆกับปริ้นเลยทีเดียว
<laughs> ฉันรักเขามากจริงๆพูดเลยตรงนี้นะฮะ
เออ คือจริงๆจะจิ้นอะไรก็ควรจะต้องแบบว่าอยู่ในขอบเขตบ้าง
อยู่ในร่องในรอยสักนิดนึงนะสติไม่ค่อยจะมีกันแล้วนะฮะ
นิดนึงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะจ๊ะถ้าหากว่าอยากจะจิ้นอยากจะปริ้นอย่างอาร์ตเงี้ยก็มีตัวช่วยนิดนึง
ค่ะ อืม ไม่ปลิ้นมะเออ
เพื่อแบบว่าจะทำให้อะไรๆเป็นจริงได้ง่ายขึ้น
น่าจะประสบความสำเร็จ <laughs> ในชีวิตได้บ้าง
อ่า ครับผมสักครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวกลับมาพร้อมกับเรื่องดีๆเคล็ดลับดีๆสำหรับคนอยากสวยห้ามพลาดครับมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
ปฏิทินบันเทิง e-calendar
เวลา สิบสามนาฬิกางานลุ้นแชมป์บอลโลก สองพันสิบสี่ ลุ้นโชคกับ Daily News ภายในงานพบกับศิลปินนักแสดงมากมายอาทิ แพนเค้กเขมนิจ ไมค์พิรัตน์ ตุ้มตามยุทธนา เวียสุกลวัฒน์ โดมปกรณ์ลำ เจมส์จิรายุ และซีซีวัฒน์ ณ โรงแรม Miracle Grand Convention เวลาเดียวกันนี้งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ลิปสติกตัวใหม่ของเครื่องสำอางชื่อดัง พบมินพีชยา ฟิล์มรัฐภูมิ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ และฝ้ายเวลุลี ณ ลานแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้าเอสพนาดรัชดา เวลา สิบเจ็ดนาฬิการ่วมเก็บภาพบันทึกเทปรายการ ten Year of Love The Star ที วี Special พบกับคอนเสิร์ตสุดมันของ The Star Car Rock เอ็ม นิก อาร์ โตโน่ อ้น และเต้ ณ สตูดิโอ Moon Star
EFM on T V.